สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แพรวก็จะพามารับของฟรี 3 ชิ้นค่ะกับแมพ Island of Move นะคะ ก็เป็นของจากอีเวนต์เก่านะคะ แต่ว่ายังสามารถรับได้ค่ะ ยังไม่หมดอายุนะคะ เมื่อเข้ามาในแมพแล้วค่ะ ก็เดินตรงไปเลยนะคะ จะมี ที่ให้เรานะคะ กรอกรหัสโค้ดนะคะ จริงๆแบบนี้พี่แพรวเคยพาไปรับหูฟังสีม่วงแล้วนะ แต่ว่าครั้งนี้จะพามารับ 3 ชิ้นในคลิปเดียวเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นหุ่นยนต์นะคะ ชื่อว่า World Alive นะคะ น้องๆพิมพ์ไปตามนี้เลยนะคะ จะเป็นหุ่นยนต์ที่เอาไว้ใส่ตรงไหล่แบบเท่ๆเลยค่ะ เมื่อกดแลกรับแล้วนะคะ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์นะคะ ก็แปลว่าผ่านแล้วรับได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะชิ้นที่ 2 นะคะ ไม้คทาสีม่วงนะคะ เป็นคริสตัลค่ะ DIY ค่ะ พิมพ์ง่ายๆนะคะ สัญลักษณ์ขึ้นแล้วก็ไปต่อชิ้นที่ 3 ค่ะ แว่นสีม่วงนะคะกับ Get Moving ค่ะ น้องๆอย่าลืมนะคะ ถ้าน้องๆพิมพ์รหัสถูกเนี่ย ได้รับแน่นอนนะคะ น้องๆบางคนแบบบอกพี่แพรวทำไมไม่ได้รับเลยนะคะ แล้วน้องๆก็มาบอกตอนหลังว่า เอ๊ะขอโทษนะ หนูใส่รหัสผิด พี่แพรวก็แง้ไปด้วยเลย โอเคค่ะ ไปแต่งตัวกันเลยกับ 3 ชิ้นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แว่นสีม่วงคทาคริสตัลสีม่วงนะคะ แล้วก็น้องหุ่นยนต์ที่เกาะตรงไหล่ แต่ว่าน้องหุ่นยนต์คือแบบตัวใหญ่มาก มากๆเลยนะคะ ก็เลยแบบออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับนะคะ ก็ไปรับได้เลยพี่แพรวทำคลิปให้แล้วนะคะ กับแมพ Island of Move ค่ะ